เราจะมาห้าม เนื่องด้วยประชาชนเข้ามาร่วมทำร้ายเยอะเจ้าหน้าที่ไม่สามารถป้องกันได้ พิษตำรวจเลยนะ พวกผู้ต้องหาเขาจะมีศักดิ์เลยสิ
ไหนไหน ไหน
หลายอย่าง เพราะฉะนั้นเขาสิบ่มีสิทธิ์
กินน้ำตาลไหม
ยื่นอุทธรณ์
กินน้ำตาลเองไหม
เดชไปอยู่เกี่ยวกับ
กินไหม
บ่ขึ้น
ไม่ชี้กลไปหนึ่งเจ็บ
มันยังจะเก้เลย
มันจะกัดพ่อ ทำไมลุยแอปกันแอปสวยกันนะแอปสวยยังไงแอปสวยสวยยังไงเขินไม่ต้องเขิน
ไม่ทำ
แอปสวยก่อน
ดูไม่
แอปสวยก่อนสวยยังไง สวยสวยละ สวยตาหวานเนี่ย ยิ้มได้ยิ้มได้ ยิ้มแอปสวยไม่หยิก สวย